ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ 6558 เมื่อได้ฟังการคาดเดาของลินหวานเย่เฉินคิดเรื่องนี้พูดว่าฉันคิดมาโดยตลอดไม่ช้าก็เร็วพวกชิงหุยต้องรู้บริษัทขนส่งเป็นต้นเหตุเปิดเผยการเคลื่อนไหวของพวกเขาแต่ก่อนพวกเขาจะคิดได้พวกเราสามารถใช้ประโยชน์จากช่องโหว่นี้ได้เต็มที่คิดไม่ถึงหลังจาก3ใน4ผู้ยิ่งใหญ่เสียชีวิตพวกเขากลับหลบซ่อนตัวตอนนี้ให้บริษัทดำเนินการต่อคิดว่าเมื่อทบทวนสถานการณ์ต่างๆในช่วงนี้ทำให้ทราบว่าปัญหาเกิดจากที่นี่พูดจบเย่เฉินเปลี่ยนหัวข้อพูดว่าแต่เมื่อคิดดูเรื่องนี้แปลกมากจริงหากรู้มีปัญหาน่าจะเก็บนิ่งไว้แซงทำเป็นไม่รู้เรื่องต่อไปตอนนี้กลับขายออกมาเป็นการทำเกินความจำเป็นลินหวานกล่าวว่าเวลานี้คงเดาไม่ออกว่าพวกเขามีเจตนาอะไรเพียงแต่หนูเจียคิดว่ายังไม่ควรผ่อนคลายการเฝ้าระวังบริษัทขนส่งแห่งนี้ติดตามเครื่องบินเหล่านี้ต่อไปแม้ย้ายบริษัทแล้วก็ตามใช่เย่เฉินพยักหน้ากล่าวว่าขณะนี้เราไม่มีเบาะแสมากนักบริษัทขนส่งแห่งนี้ถือว่ามีมูลค่ามากที่สุดหากมีความจำเป็นต้องโยกย้ายบุคลากรหรืออุปกรณ์ที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงในช่วงกบดานมีความเป็นไปได้สูงที่พวกเขาหาวิธีทำความสะอาดบริษัทเปลี่ยนโฉมใหม่และใช้งานต่อพวกเราควรให้ความสนใจต่อไปลินหวานกล่าวด้วยความกังวลหนูเจียกลัวพวกเขาใช้บริษัทขนส่งเป็นเหยื่อล่อตามที่คุณชายเพิ่งบอกมาหากทบทวนสถานการณ์รู้ว่าบริษัทขนส่งเป็นช่องโหว่พวกเขาคงไม่อยากปิดช่องโหว่นี้จริงแต่ต้องหาทางใช้ช่องโหว่นี้เป็นเหยื่อล่อให้คุณชายออกจากความมืดเย่เฉินคิดอยู่ครู่หนึ่งพยักหน้าเห็นด้วยฉันไม่ได้ตัดความเป็นไปได้นี้คนที่อูเฟยเยี่ยนต้องการตัวมากที่สุดในตอนนี้อาจไม่ใช่คุณแต่เป็นฉันลินหวานหัวเราะแผ่วเบากล่าวว่าหนูเจียไม่มีความสามารถต่อสู้กับเธอเวลากว่า300ปีที่ผ่านมาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องหลบหนีสิ่งที่เธอต้องการมากที่สุดคือแหวนที่พ่อทิ้งไว้หากหนูเจียยอมมอบให้เธอตลอด300ปีที่ผ่านมาเธอคงไม่พยายามอย่างหนักเพื่อตามล่าหนูเจียแน่นอนตอนนี้คุณชายเป็นภัยคุกคามยิ่งใหญ่ที่สุดแน่นอนต้องอยากจะตามหาตัวคุณชายมากที่สุดเย่เฉินถามด้วยความสงสัยคุณต้องเดินทางไปทั่วโลกเพื่อหลบหนีเธอทำไมไม่มอบแหวนให้เธอสร้างชีวิตที่มั่นคงให้ตัวเองไปตลอดชีวิตการแสดงออกบนใบหน้าลินหวานเปลี่ยนแปลงทันทีทันใดความแน่วแน่สะท้อนบนใบหน้าของหญิงสาวพูดเสียงดังเพราะหนูเจียจดจำได้ดีเธอไม่ใช่แค่คนที่ไล่ล่าฉันแต่ยังเป็นศัตรูสังหารบิดาหนูเจียรู้ดีตนเองความสามารถต้อยต่ำไม่อาจล้างแค้นให้พ่อแต่รู้ว่าความลับในแหวนอาจเกี่ยวข้องกับอูเฟยเยี่ยนสามารถมีชีวิตอยู่ต่อได้อีก500ปีหรือไม่แม้ไม่สามารถฆ่าเธอได้แต่มีความมุ่งมั่นไม่ปล่อยให้เธอมีชีวิตอยู่ต่ออีก500ปี ดังนั้นแม่ต้องตาย จะไม่ยอมให้เธอได้แหวนนี้ไป เย่เฉินพยักหน้า พูดอย่างจริงจัง คุณหนูหลินวางใจได้ ฉันจะฆ่าอูเฟยเยี่ยนด้วยมือฉันเอง เพื่อล้างแค้นให้กับพ่อของคุณและพ่อแม่ของฉัน หลินหวานเออพูดอย่างจริงจัง คุณชายโปรดจำให้มั่น ความปลอดภัยต้องมาก่อนการแก้แค้น อูเฟยเยี่ยนมีชีวิตอยู่มา400 ปี เมื่อพิจารณาช่วงชีวิตในอนาคตของคุณชาย อีกไม่นานชีวิตของเธอจะสิ้นสุดลง ไม่สำคัญว่าจะถูกฆ่าหรือไม่ ผ่านไปอีกไม่กี่สิบปี เธอก็จะเริ่มแก่ชรา อ่อนแอลง และสุดท้ายตายอย่างโดดเดี่ยวและไม่เต็มใจ หากไม่มีเรื่องผิดพลาดหนูเจียคงจะแก่มากเช่นกัน แต่ก็ไม่สำคัญ ขอเพียงมีอายุยืนยาวกว่าเธอ หลังจากหลบหนีการไล่ล่ามานานกว่า300 ปี สุดท้ายเป็นหนูเจียได้รับชัยชนะ บทที่ 6559 หลังจากพูดจบ หลินหวานเออมองเย่เฉินด้วยดวงตาสดใส พูดด้วยความเป็นห่วง ดังนั้นคุณชาย วันนี้พวกชิงหุยทราบช่องโหว่ของบริษัทขนส่ง ในอนาคตคุณชายจะจัดการอย่างไรต่อพวกชิงหุยต้องระมัดระวังและรอบคอบมากขึ้น หากพบเบาะแสเบื้องหลังบริษัทขนส่งนี้ โปรดอย่าดำเนินการตามลำพัง ต้องปรึกษากับหนูเจียก่อนตัดสินใจ เย่เฉินยิ้ม พูดว่าวางใจได้ แบบจำลอง AI ในนอร์ดิกจะถูกติดตั้งเสร็จเรียบร้อยภายในไม่กี่วัน เวลานั้นจะถูกนำมาใช้วิเคราะห์ข้อมูลทั้งหมดของผู้ชิงหุ้ย บริษัทขนส่งแห่งนี้ก็ไม่มีข้อยกเว้น หากมีการดำเนินการใดอยู่เบื้องหลัง เชื่อว่าไม่อาจพ้นจากการประมวลที่ทรงพลังของ AI หากมีการสมรู้ร่วมคิดจริง จะใช้ประโยชน์จากโอกาสนี้วางแผนได้ ลินหวานเออถามอย่างเร่งรีบ คุณชาย แบบจำลอง AI จะถูกส่งมอบเร็วๆนี้ คุณชายคิดจะไปนอร์ดิกหรือ เย่เฉินพยักหน้า ฉันมีความคิดเช่นนี้ ท้ายที่สุด แบบจำลอง AI นี้มีความสำคัญมากต่อผู้ชิงหุ้ย และฉางอิงออโตโมบิลยังต้องนำไปใช้ ดังนั้นฉันอยากจะไปดูด้วยตัวเอง ลินหวานเออถามด้วยความคาดหวัง หนูเจียสามารถไปกับคุณชายได้หรือไม่ เย่เฉินถามด้วยความประหลาดใจ คุณอยากไปนอร์ดิก ใช่ ลินหวานเออพยักหน้าอย่างหนักแน่น กล่าวว่า หนูเจียอยากสัมผัสเทคโนโลยีล้ำสมัยนี้เช่นกัน หนูเจียยังอาศัยอยู่ในนอร์ดิกเป็นเวลานาน ชอบสถานที่นั้นจริงๆ หากได้กลับไปสักครั้งคงดีไม่น้อย ขณะที่เธอพูด ลินหวานเออพูดต่อด้วยน้ำเสียงหดหู่ แม่หนูเจียอยู่ในคฤหาสน์จือจินไม่นานแต่รู้สึกหดหู่ใจ ซ่อนตัวเพื่อหลีกเลี่ยงภัยพิบัติ มีบ้านเพียงไม่กี่หลังอยู่ในลานบ้านเดียว ในนอร์ดิกดีกว่า อย่างน้อยยังมีฟาร์ม เย่เฉินเข้าใจความหดหู่ของหลินหวานเอ๋อ เธอเดินทางไปทั่วโลกเป็นเวลาหลายร้อยปี แม้ส่วนใหญ่เธอจะอยู่ในสภาพน่าสังเวช แต่สิ่งที่เห็นคือท้องฟ้ากว้างไกลทะเลกว้างใหญ่ เป็นการทรมานเธอต้องอาศัยอยู่ในบ้านพักบนยอดเขาแห่งนี้ ไปนอร์ดิกครั้งนี้ เดิมเย่เฉินคิดไปเพียงลำพัง หลังแบบจำลองทั้งชุดส่งมอบให้เฮเลนา เขาจะให้น้ารองนำทีมเทคนิคของตระกูลอัน นักสืบหลี่ยาลินมารับอย่างเป็นทางการ แม้แบบจำลอง AI ถูกติดตั้งในนอร์ดิก แต่หลังได้รับการจัดการ สามารถเรียกใช้ได้ง่ายดายแม้จะอยู่ในประเทศจีน ในเมื่อลินหวานเอออยากไปผ่อนคลาย เขาอาจพาเธอไปด้วย แม้ตัวตนของลินหวานเออจะอ่อนไหว แต่ตอนนี้เธอมีตัวตนใหม่ ไปนอร์ดิกต่างจากการไปประเทศอื่น เฮเลนาเป็นราชินีแห่งนอร์ดิก แม้สิทธิราชวงศ์จะอ่อนแอลงมาก แต่ได้รับความสะดวกทางการทูตเป็นพิเศษ เมื่อไปพบเธอ สามารถผ่านพิธีการศุลกากรนอร์ดิกได้ง่ายดาย ด้วยวิธีนี้ ลินหวานเออจะปลอดภัยเมื่อไปนอร์ดิก ขณะเย่เฉินตัดสินใจ ลินหวานเออเห็นเขาไม่พูดอะไรรู้สึกกังวล ถามว่า คุณชายกังวลเรื่องความปลอดภัยของหนูเจีย หรือกลัวว่าหากหนูเจียตามไปจะสร้างปัญหาให้กับคุณชาย เย่เฉินยิ้ม กล่าวว่า ฉันไม่กลัวว่าคุณจะก่อปัญหา ฉันกังวลเรื่องความปลอดภัย แต่คิดว่าน่าจะแก้ไขได้ไม่ยาก ฉันจะไปเตรียมการ แจ้งให้คุณทราบก่อนออกเดินทาง ลินหวานเออพูดอย่างยินดีเมื่อเย่เฉินรับปากพาเธอไปนอร์ดิก เยี่ยมมาก ขอบคุณคุณชาย หนูเจียจะรอฟังข่าวจากคุณชายอย่างใจจดใจจ่อ